กลางหุบเขาลึกในรัฐทางเหนือของอเมริกา มีฟาร์มเล็กๆ ฟาร์มหนึ่งชื่อว่าโคลฮอโลของลุงเดล ชายแก่ผู้สันโดษที่ปลูกข้าวโพดและมันฝรั่ง เพื่อเลี้ยงตัวเองและขายให้กับชาวเมืองเล็กๆ ใกล้เคียง ฤดูหนาวเพิ่งผ่านพ้นไป และต้นฤดูใบไม้ผลิกำลังเริ่มต้นขึ้น ท้องฟ้าเปิด แต่คืนนั้น ท้องฟ้าไม่ได้มีแค่ดาว คืนนั้น มีเสียงคล้ายโลหะเสียดสีกับชั้นบรรยากาศ ก่อนจะมีบางอย่างตกกระแทกลงหลังโรงเก็บของของลุงเดลอย่างรุนแรง ตอนเช้า ลุงเดลพบหลุมกลางทุ่งหลังโรงนา มีควันจางๆลอยขึ้นจากซากบางอย่างที่ดูคล้ายยานบินทรงรี ขนาดราวรถแวน มันไม่ดำและแตกร้าว แต่ยังอุ่นอยู่ ความอยากรู้นำพาให้เขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เขาไม่เคยกลับออกมาในสภาพเดิมอีกเลย สองสัปดาห์ต่อมา ชาวเมืองเริ่มสังเกตว่าลุงเดลไม่ขับรถลงมาขายของที่ตลาดอีกแล้ว แต่ใครบางคนยังอยู่ที่ฟาร์ม เพราะมีควันจากปล่องไฟลอยทุกเช้า แสงไฟในโรงนาเปิดตลอดคืน และเสียงเครื่องจักรเก่าก็ทำงานอย่างผิดเวลาจนน่าสงสัย แต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือ พืชที่ขึ้นเรียงแถวอยู่หลังโรงนา ลำต้นสีเทาเงิน พาดตัวเป็นเส้นขดเหมือนหลอดเลือด มีดอกคล้ายสมองคนเล็กๆ สีเขียวเรืองแสง และกลิ่นคลุ้งเหมือนเนื้อเน่า สิ่งที่อยู่ในร่างลุงเดล มันเรียกตัวเองว่า เอ็กโค ในภาษาที่มนุษย์ไม่ได้ยิน มันไม่ได้เดิน มันแนบอยู่ที่หลังลุงเดลใต้เสื้อเชิ้ตของเขา เป็นร่างคล้ายตั๊กแตนขนาดใหญ่ ตัวลายเหลืองดำ มีหนามแหลมที่เสียบลงเข้ากระดูกสันหลังของลุง และควบคุมร่างของเขาราวกับหุ่น อีกตัวหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ใต้ถุนโรงนา มันเป็นเพศผลิต หน้าที่ของมันคือวางไข่ในร่างของสิ่งมีชีวิตที่ถูกควบคุม แล้วร่างนั้นจะกลายเป็นเครื่องมือเพาะพันธุ์ การเพาะปลูกที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เอโคใช้มือของลุงเดลขุดหลุม ปลูกเมล็ดพืชแปลกประหลาดที่นำมาจากยาน พืชจากดาวแม่ของมัน เมล็ดนั้นเจาะดินราวกับมีชีวิต และเมื่อโตขึ้น ดอกของมันจะผลิตเมือกที่มีสารเร่งพันธุกรรมของเอเคโค พืชเหล่านี้ไม่เพียงแค่เป็นอาหารของมัน มันใช้เมือกจากดอกไม้สมองนั้น ทาเข้าแผลหลังคอของมนุษย์ที่มันล่า เพื่อเปลี่ยนแปลงระบบประสาทให้ยอมรับการควบคุม ขยายพันธุ์ คืนหนึ่งลุงเดลเดินทางไปยังฟาร์มข้างเคียง ฟาร์มของคู่สามีภรรยาชราคู่หนึ่ง ทั้งคู่ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว คืนนั้นเอง สามีถูกจับไว้กับเก้าอี้ เสียงร้องของเขาถูกกลืนหายไปในความเงียบของโรงเก็บของ ขณะที่ร่างของลุงเดลนั่งอยู่ตรงหน้า และจากใต้เสื้อของเขา อีกตัวของเอ็กโคโฮค่อยๆไต่ขึ้นจากแผ่นหลัง กระโดดเกาะคอของชายคนนั้น ฝังหนามลงในเส้นประสาท ภรรยาที่วิ่งหนี ไม่ทันรู้ว่าในรองเท้าของเธอ มีเมล็ดหนึ่งเมล็ดหลุดใส่ไว้แล้ว ฤดูเพาะปลูกกำลังเริ่มต้น ในเวลาไม่นาน ฟาร์มข้างเคียงอีกแห่งก็มีกลิ่นเน่าเรืองแสงลอยขึ้นจากหลังโรงนา เจ้าของฟาร์มดูไม่พูดไม่จา ยิ้มเหมือนถูกตั้งโปรแกรมให้ยิ้ม และเริ่มขุดดินปลูกพืชแปลกประหลาดในแบบเดียวกัน ฟาร์มทั้งเขตเริ่มกลายเป็นรังเพาะพันธุ์ ของสิ่งมีชีวิตจากดาวอื่น โดยไม่มีใครในเมืองรู้เลยว่า พวกเขากำลังกินข้าวโพด ที่ขึ้นบนดินซึ่งรดด้วยเมือกจากพืชดาวเอ็กโคโค และฤดูเก็บเกี่ยวครั้งหน้า จะไม่ใช่มนุษย์ที่เก็บเกี่ยว แต่จะเป็นพวกมันที่เก็บเกี่ยวเรา